เฮ้ยผลเสือขายว่าผลเสือขายว่า เอ้าทำไมไม่เห็นมีเลยวะแม่งหลอกว่ะโอ้โหเกม bug ตู้ bug Steam มั่วว่ะโอ้โห ที่มันไม่ขายก็เพราะมึงไม่อ่านไงเราอีก เออมึงแหกตาอ่านกันบ้างดิวะ Advanced Stock Mirage Island มันคือเกาะลับครับฮัลโหลมันคือเกาะลับถ้ามึงอยากดูตัวธรรมดาเนี่ยมึงไปดูตรงนี้ครับ Current Stock ครับ นี่ครับ Current Stock คือคนขายธรรมดาครับ Advanced นี่คือคนขายในเกาะลับครับฮัลโหล แม่งไม่แหกหูแหกตาดูอะไรกันเลยครับ bug กันอย่างเดียวอะพวกมึงอะปะโทอ่ะเดี๋ยวถามอีกเกาะลับหายังไง มาเดี๋ยววันนี้กูพาไปดูเกาะลับ คนขายผลที่เกาะลับเนี่ยมันจะรีทุกสองชั่วโมงเวลามึงจะดูกันเนี่ย ให้มึงดูเวลาด้วยว่าเวลาที่เขาโพสต์มันกี่โมง อย่างเช่น อย่างคนขายผลปกติเนี่ยมันรีบ่ายสามใช่ไหมเกาะลับมันก็จะรีบ่ายสามแล้วก็ห้าโมงที่เกาะลับเนี่ยมันจะรีทุกสองชั่วโมงนะครับ ส่วนคนขายปกติเนี่ยจะรีทุกสี่ชั่วโมง จำไว้จำไว้ให้ดีๆ เพราะฉะนั้นดูเวลาที่เขาโพสต์ให้ดีๆว่าเขาโพสต์กี่โมงนะครับ อย่างตอนเนี้ยมันโพสต์ห้าโมงใช่ไหมแสดงว่าคนขายผลคนเนี้ยมันจะรีอีกทีตอนหนึ่งทุ่มเพราะฉะนั้นตอนนี้เรายังมีเวลาไปหาครับ เพราะตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงครึ่งนะครับ โอเคไปเดี๋ยววันนี้จะพาไปหาให้ดูว่าเขาหากันยังไงนะเกาะลับเนี่ย วิธีหาเกาะลับก็ไม่ยากเลยครับผมเราไปที่ท่าเรือก่อนเดี๋ยวไปเกาะกลางแล้วกันท่าเรือมันใกล้ดีเลือกเรือมาหนึ่งลำฮะลำไหนก็ได้เอ้ยลำนี้โอ้โหเละเกิน มาลำนี้ จริงๆลำไหนก็ได้นะขี่ไปเลย ให้ให้เราขี่ตรงไปเลยฮะ ตรงไปเสร็จปุ๊บถ้าใครเล่นบนคอมเนี่ยก็จะสบายหน่อยนะครับผมถ้าใครเล่นบนคอมเนี่ยก็จะสบายหน่อย ให้เรากดมาที่ตรงนี้นะครับ คลิกคลิกตรงนี้ทีหนึ่งแล้วปล่อยฮะ แค่นี้มันก็จะพุ่งตรงยาวแล้วครับ ทีนี้เราปล่อยเลย เราก็รอจนมันเจอเกาะเว้ย ตรงยาวอย่างเงี้ยจนมันเจอเกาะ คือแบบมันจะเจอเจ้าทะเลเจออะไรก็ตามเจอเรือคือปล่อยมันเลยฮะ เราจะไม่สนใจคือเราจะมาหาเกาะอย่างเดียว นี่คือวิธีการหาเกาะที่ไวที่สุดครับ อะไรกันครับเนี่ย คือแบบเกาะลับแม่งมาเป็นโอ้โหตั้งหลายเดือนแล้วคือกูต้องมาทำคลิปสอนหาเกาะลับเหรอวะเนี่ยเดี๋ยวมาจับเวลากันว่าจะใช้เวลากี่นาทีนะครับ ตอนนี้ผ่านไปประมาณหนึ่งนาทีละ ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงสามสิบเจ็ดนาทีอ่ะ โอเค ตอนนี้เจอเกาะลับแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงสี่สิบสอง สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง ก็ใช้เวลาไปประมาณสี่นาที สามสี่นาทีประมาณนี้โอเค มาถึงเกาะลับมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ทึบๆแบบนี้คือแนะนำให้แบบให้มาตอนที่เป็นช่วงกลางวันนะ มันจะหาง่ายกว่านะครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนกลางคืนมันก็จะ ทึบๆหน่อย วิธีหาที่ไวที่สุดนะครับผมให้เราขึ้นไปข้างบนฮะ ให้เราขึ้นมาบนกำแพงประมาณอย่างนี้นะครับผม แล้วให้เราวิ่งตามกำแพงไปเรื่อยๆ มาหาตอนกลางคืนคือนรกจัดเลยนะ คือมันจะสุ่มเกิดนะ มันสุ่มเกิด เราจะไม่รู้ว่ามันจะอยู่ตรงไหนนะครับ แต่ละรอบเนี่ยมันก็จะอยู่ไม่เหมือนกัน โดดๆไป เดี๋ยวก็เจอ นี่ไงเจอละ มาดูผลเสือขายจริงไหม นี่นะครับ ใครบอกผลเสือไม่ขายวะ ใครบอกผลเสือไม่ขายอะครับ มันไม่ใช่ว่าไม่ขายแต่พวกมึงไม่อ่านกันเองเว้ย เออ เก็ตปะ เนี่ย อีกหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาที รี โอเคนะ จบ ใครไม่กดติดตามกดซะ เออ แล้วก็เลิกถามสักที